สวัสดีครับ คลิปเมื่อกี้ก็คือแบบกระตุกค้างนะครับ แล้วก็แบบ เออ เลยแบบต้องเข้ามาใหม่ อ่า ไป ไปต่อ เก็บเวล เก็บเวล จะได้ไปเกาะอื่น อ้าว อันนี้มันคืออะไร ผู้ที่เติมเหรอ วี ไอ พี อื้อหือ เป็นยังไงเนาะ วี ไอ พี ขอสำรวจ ขอสำรวจ ไม่เคยเห็น ตกใจ โอ้โอ้โอ้ต่อยหน้า ต่อยหน้า เอาเอาเอาเฮ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังชื่นชมอยู่ มันคืออะไร คนกำลังชม ไม่เคยเห็นครับ วี ไอ พี ซาร่า เออช่างมันเถอะ อ่า เล่นไม่เป็นขอเท่ไว้ก่อน <laughs> อวตารฟรีนะครับ คือ คือไปกดในระบบเกมมาแล้ว ไอ้หน้าก่อนเข้าเกมอะ ไม่รู้เรียกว่ายังไง อ่า ช่างเถอะมามา เราไปเก็บเวลต่อจะได้แบบข้ามเกาะสักที ไป ไหนไหน เฮ้ย เอา อุ้ย หันหน้าทางนี้สิ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวงงครับ งงแป๊บนึงแป๊บนึง อืม ไม่ใช่ อ๋อ บังคับอย่างนี้ โอ้ มือถือยอมรับเลยบังคับยากอยู่ ผมยังไม่ชิน ไป ต่อต่อ โอ้ พวกกินผลไม้ปีศาจนั้น แย่งมอนไปหมดเลย นะ ไม่เป็นไร เราเอาทางนู้นแล้วกัน ไป โดดยัง อื้อหือ โดด โดดทำไมไม่ใส่วะเนี่ย อ๋อ มันต้องคอมแบท มึงจะแจมน้ำแปะอะไรอีก โอ้ เออ อื้อ มองหน้า โอ้ย โอ้ย เจ็บ โอ้ย เจ็บ มันยังพิมพ์พิมพ์ไม่ได้โว้ย อือ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยว ให้นั้นก่อน เรื่องสองพันก็จะไปหาไล่ตื้อคนอยู่แหละ โอ้ ไม่น่าบอกสันดานเราเลย โอ้ พูดผิดครับ อ่า ต่อ ต่อ อืม อ่า อ่า ฟรีไป ฟรีไป อะไรของมึงเนี่ยฮะ เอ้ยไม่ถึง โอ้ย อือ อืออืออือ เสียเวลากับมึงจริงฮะไป โอ้ย ทำอะไร อืม ดูดิ ดูจากชื่อก็รู้นะครับ เหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือสามตัว เดี๋ยวเอาพลังดาบก่อน อืมปรับมุมกล้องไงเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ เออให้มันสูงๆหน่อย อืม เท่าไหร่แล้วสิบสี่ สักสิบห้าแล้วค่อยไปแล้วกัน ยังงงกับมุมกล้องอยู่ครับ อ่ะต่ออ้าวครบแล้วนี่หว่า ไป อ๋อ ลืมไปว่า quest มันอัตโนมัติ เอ้า มึงยังโอ้โหอะไรเนี่ยอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวดิ เพื่อนจองล้างจองผลาญจริง อ่าต่อต่อ ไหนใช้ได้ skill เนี่ย เออเน้นเท่ไปก่อนครับ เล่นไม่เป็นแต่เน้นเท่ไปก่อนอ่ะต่อ อืม เหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือสองตัว โดนไหมนี่ ไม่โดน อืม โอ้โอ้ โอ้ อ่ะ ครบ สิบห้าโอ้ยังไม่สิบห้าทำไมมันช้าเลย มือมันชอบไปกดอีกทีอะครับมาต่อต่อครับ อ่า ไป S S เออเออเออ ทำไมฟันเบาจัง ถ้า โดนไหมนะ โอ้ ไม่โดนอะไรของมัน อ่าต่อต่อตอนนี้รีบแล้วครับจะได้ข้ามเกาะ เกาะยังไม่เคยข้ามอ่าเอาหน่อยเออ ชำนาญเวลสิบสอง ช่วยอะไรได้นี่ปลดล็อก skill เหรอครับ อ่า อืม อืมช้าหน่อยโดนไหมนะ อ้าว ไม่ตาย โอ้ เหลืออีกตัวเดียว อ้าวไปมือไปโดนไอเทมร้านเนี่ยคาย อ๋อแล้วก็รับอีกน่าจะอีกรอบหนึ่งครับ ไปไปเร่งเร่งเร่ง ทำไมหันหน้าทางนั้นอ่ะอืม โดนไหมนะ ไม่โดนอีก อืม เอาฟังลืมดูลืมดูเลือดตัวเอง เฮ้ย โอ้ ไหนไหนเห็นใครข้างหลังแวบๆ โอ้ <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอวะ รอมันยิง เอ้าไม่ยิงล่ะ อู้ ไปต่อแล้ว เฮ้ยกดผิด <laughs> เป็นร้านชาวบ้านเขา ร้านก็คือใกล้ตายแล้วตีนะครับ โอ้เกมนี้เพิ่งรู้ว่า มันมันล้านได้ เอาเอาอะไรเกิดขึ้นเอ้ย โอ้โห ถึงก็แหลกเลยใครไปใช้ skill อะไร โอ้บางทีมันก็อลังการเกินไป อืม อันนี้คือลองปิดปิดโหมดไอ้ไอ้ภาพแบบ คมชัดนะครับให้เป็นแบบ ภาพบ้านๆเลยแหละ เพราะว่าผมเล่นแล้วค้างครับ อ่านี่ quest สิบห้าแล้วให้ไปเลย Open your ในเกาะไปเกาะใหม่นั่นเองแปลให้แล้วครับไม่ต้องอ่าน สรุปไปเกาะใหม่สิบห้าอ๋อระบบเกมเป็นอย่างนี้เองเข้าใจแล้วครับ อ๋ออันนี้หลงหลง ไม่ได้ไปด้านนี้มันไปไงล่ะเกาะ เดี๋ยว ขออัพค่าพลังก่อนครับ อัพผิดไปรีทีหลังเอาแล้วกัน <laughs> ดาบ พลังป้องกันเลือดเอาหมดละ อ๋อโดดได้สองจังหวะเลยเพิ่งรู้ ผลไม้ปีศาจยังไม่มีกระตังครับ อ่ะ เดี๋ยวข้ามเกาะเลยแล้วกัน ขอบอกว่าครั้งแรกนะครับ ไหน ไป ไปไหน โอ้ เดี๋ยวขอดูก่อน มันกดได้ไหมเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวครับ ขอแบบ อืม ดูชัดๆชัดๆเอ้ยเอ้ย เออ อย่างนี้หน่อย สิบห้า อ๋อ บอกตัวเลขอยู่ หกสิบ สามสิบ โอเค ก็เดี๋ยวจะข้ามเกาะแล้วนะครับ ไปเก็บ เฮ้ย เจ็บฟันเลยนักหนา กดเดินกัน แล้วก็ปัญหาคือไปเกาะไหนเนี่ย <laughs> โบ๊ทบิลเลอร์ โอเคครับ ไว้เจอตอนต่อไปครับ